คลิปนี้นะครับจะมาทำ คลิปให้ดูว่า หลังจากทำไกเสร็จแล้วนะครับ ระยะไกเป็นยังไงนะครับ ระยะไกเป็นยังไงน้ำหนักไกแค่ไหนนะครับการเซตไกนุ่มมากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ปืนนะครับยังรื้ออยู่ช่วงช่วงล่างยังรื้ออยู่ยังยังไม่ได้ประกอบสมสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแม็กอ่าล็อก magazine นะครับพันธงพันท้ายนะครับยังไม่ได้ประกอบนะครับเนื่องจากว่า อยู่ในขั้นตอนในการทำระบบไกนะครับให้มันนุ่มสั้นนะครับและเซตไกได้นุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่า อาตอนเนี้ยนะครับระยะเซตไกจะสั้นลงมากนะครับไม่ถึงเซนจากจุดเริ่มต้นนะครับจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสิ้นสุดที่ให้ไกลั่นนะครับหรือให้ให้ไกทำงานนะครับไม่ไม่ไม่ถึงเซนนะครับสั้นมากลองเหนี่ยวของพี่ๆดูว่า ระยะเท่าไหร่นะครับโดยการใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับหรือดูด้วยสายตาก็ได้ครับว่าสั้นหรือยาวนะครับแต่ตัวเนี้ยจะสั้นลงเยอะจะสั้นลงเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปให้ดูเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตทำให้ดูเลยว่าตอนนี้ มันมีอะไรที่แตกต่างไปจากของเดิมบ้างนะครับก็ก่อนอื่น เอาตัวนี้ก่อนเลยนะครับเอาระยะเสียงเสียงระยะอ่าเสียงการเซตไกก่อนนะครับว่ามันนุ่มแค่ไหน นะครับโดยการอุบไกนะครับอุบไกให้สุดอุบไกให้ตึงเลยนะครับแล้วฟังเสียงนะครับฟังนะครับ นี่คือเซตไกแล้วนะครับไกเซตแล้วนะครับพร้อม พร้อมทำการเหนี่ยวนะครับปล่อยไกแล้ว ไม่ตามนะครับค้อนไม่ตามไปตีนะครับก็คือยังอยู่ในอ่าอยู่ในกลไกของกลไกของปืนปกตินะครับ อีกครั้งนะครับฟังเสียงนะครับอุบไกให้สุดอุบไก กดเซตไก เข้าแล้วนะครับตอนนี้เข้าอยู่ในระยะเซตแล้วนะครับปล่อย พร้อมเหนี่ยวนะครับไม่ตามนะครับ อ่าลองเปรียบเทียบดูกับของพี่ๆดูนะครับว่าของเราอ่ะ กดได้นิ่มขนาดนี้ไหมนะครับ กดลงไปอยู่ในระยะเซตไกได้ได้นิ่มได้นุ่มเสียงอย่างนี้หรือเปล่าหรือแข็งกว่านี้นะครับอันนี้คือความแตกต่างผมบอกได้เลยว่า มันนุ่มกว่าของเดิมเยอะมาก นะครับในการเซตไกถ้าเราทำตรงนี้ได้นะครับก็จะช่วยแก้ปัญหาในการติดขัดหรือลูกเลื่อนถอยไม่สมบูรณ์ถอยไม่พอบ้างเนี่ยครับ ช่วยได้เปอร์เซ็นต์ไม่สูงมากแต่ก็ช่วยได้มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์ในการช่วยนะครับในการช่วยให้ลูกปืนหรือการทำงานของปืนเนี่ย เป็นไปได้เป็นไปได้ได้ดีเลยแหละนะครับถึงเปอร์เซ็นต์มันจะไม่ถึงครึ่งนึงก็ตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ระยะไกลนะครับระยะไกลในการเหนี่ยวนะครับดูนะครับ ดูจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นอยู่ประมาณตรงนี้นะ ปลายนิ้วโป้งผมนะครับดู จุดสิ้นสุด แค่นี้เอง ผมให้ประมาณห้ามิล เหมือนจะเยอะด้วยครับห้ามิลนะครับระยะไกลผมทำแค่นี้นะแต่ระยะไกลตรงนี้นะครับสามารถสั่งได้ว่าเอายาวกว่านี้อีกหน่อยเอาลึกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับบางคนไม่ชอบสั้นๆบางคนชอบลึกอีกหน่อยนะครับมันได้ feel เหนียวแต่ตัวเนี้ยผมทำไว้เพื่อ อ่าให้ผู้ใช้นะครับ ได้ตอบสนองในการเหนี่ยวได้เร็วที่สุดที่จะเหนี่ยวได้นะครับในการแข่งขันเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เหนี่ยวเร็วอย่างเดียวนะครับมันต้องแม่นมันต้องชัวร์นะครับแต่ว่าถ้าระบบกลไกมันดีนะครับสั่งได้ดังใจเนี่ยทุกอย่างมันเป็นต่อหมดนะครับก็อุปกรณ์ครึ่งนึงแหละ คนก็อีกครึ่งนึงนะครับในการแข่งขันแต่เนี่ยก็บอกนี้ยังไม่รู้ว่าอนาคตเจ้าของปืนจะไปแข่งขันหรือเปล่านะครับอ่ะต่อต่อไป safe นะครับทำงานได้ปกติ เบาขึ้นนุ่มขึ้นนะครับอ่ะผมลอง ให้ค้อนอยู่ในจังหวะพร้อมทำงานนะครับแล้ว safe อ่ะ safe เห็นไหมครับ อ่านี่ไม่ใช่ safe ขอโทษขอโทษผมเปิดผิดอีกทีครับ อ้าว safe กดนะครับ ไกไม่ทำงานนะครับ safe แล้วปลด แนวเห็นไหมครับทำงานได้ปกติ การ safe ไกเบานะครับลื่น เข้าเข้า safe ได้ง่ายมากปลด safe ได้ง่ายมากนะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักไกกัน นะครับดูน้ำหนักไกกัน น้ำหนักไกผมจะเกี่ยว ผมจะเกี่ยวบริเวณนี้นะครับ ผมจะเกี่ยวบริเวณนี้นะ นะครับแล้วดูไกกันนะครับ เริ่ม set zero นะครับ เอาแค่ค้อนเปิดนะครับ แป๊บหนึ่งครับ เอาแค่ค้อนเปิดนะ เหนี่ยวมาดึงมาตรงๆนะครับ กึ่งกลางที่นิ้วเราอยู่ดึง น้ำหนักไกเท่าไหร่เอ่ย สามจุด หก นะครับโดยประมาณ สามจุดหก อีกที อีกทีนะครับ ดึง เท่าไหร่เอ่ย สามจุดห้า สามจุดหก นะครับ สามจุดหก โดยประมาณ สองครั้งนะครับน้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย น้ำหนักไกมันอยู่ ผมประมาณเอานะครับตาชั่งผมมันทะลุไป ผมประมาณไว้ สิบสองปอนด์นะครับหายไปเยอะนะครับฉะนั้นการเหนี่ยวก็จะง่ายขึ้นระยะไกลสั้นลงทำให้เราตอบสนองในการเหนี่ยวได้เร็วขึ้นแน่นอนนะครับยังไงก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับใครสนใจก็ ว่ากันมานะครับก็